สัดดีเด้ผเอผู้บริหารบอบิ่าสุข,ขสุขคนเนาะมืาอนีก้ก็ได้มาที่บ้านน้องเตนเนาะทอดที่บ้านน่องเตนที่เรียบร้อยแล้วผู้ี่น้องเนาะสางว่าก็จะได้อ่าเอาข้าวได้ก็เกลือเป้งนัวนะได้ก็เสือผ่าเพศเนาะผู้ี่น้องเนาะก็จะไปมอบให้ทางน้องเนตะ็นเลยเนาะกับครอบครัวของเพื่อนเลยเนาะผูนะ้ี่น้องเนาะก็โอเคผู้ี่น้องไปรับชมสร้างวันเลย โมงกับหกโมงแดคุณพ่อพูดนะประชันว่าก็ได้ไปได้บ่อได้ที่พ <strong> ูดนาะทีน <school> ี้ก็คือว่าเกือบสีบททันเนาะอันนี้หนูเสียผ้าก ็โอเคเพมิขนงเราจะนสดจะเอาเสื้อผ้าไปมอบให้ทางครอบครัวเพิ่นเดยเนาะนี่ก็สิเป็นเหัอนซ้อนคนเนาะสบายดีไอ้หนุบมือโดยเอาเซิร์นไอ้ขึ้นทั้งร้อมเพียงกันเลยเนาะโดยสบายดีสบายดีน้องแตนโดยโดยโดยมามานี่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ อยู่ตลาดว่ะเอ้าอย่ะอันฉินจะว่า,<ส>วาน่ะนั่นแหละเอ่อคำพ<ป>ังไม่เด้เดี๋ยวามสบายดีอยู่นะมือนี่ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะแมนเมนยู่พร้อมหน้าพร้อมตาได้เหมือนไม่ได้ไปทางใดได้บ่ เอาล่ะน้อยคือเบื้องขนาดคักแท้ฮะเบิ่องคาดเลยละพ่อตาพ่อกับแม่เนาะขออนญาตถามชื่อถามเสียงเลยเดี่ยเจ้าชื่อยังไงยสือปานเืือปานเนาะแล้วไอ้ได้ค่ะเสือทิศอายุจ้าปีเลยสามสิบสองสามสิบสองส่วนเมียเลยชาวพายชาวหาโอ้แม่นบ่จำมันอยู่ก็ได้ได้สงสัยเรามีลูกจ้าคนเลยเอ้ยสี่คน เอาเสลี่พูนึงพูนึงไปอยู่น้ำเมถาวรพูซายเราบินบิงวั่ยบิัดสีเลยพระทิโทกโอเคเนาะมันนี่ก็จะเอาอันมาหมอบเข่าได้กะเสือเสือผาเพนเนาะไอชิมเจ้าเลือกเอาเด้อกะโ่ฮูว่าจิถึกใจได้บ่เนาะเอามาหมอบให้ก็มือนน่ากะพ่อแต่น้องเนาะทางวอเอพุนก็ได้สัมผัสนะ น้องแตนกับผู้นี้ผู้น้อยนี่ให้เลยผู้น้อยนี่บอกว่ามันนี่ก็ครบครอบัวคบหน้าเพืตากันเนาะแวราเพิ่นเพิ่นหันหน้าไปเพิ่ว่าเห็นห้เห็นหน้าอยู่บ่เห็นาลยราหได้วราชอบนามันบง่านาดินทรายพีปุนชหรือว่ามือหน้านั่นชุ่มเจ้าไปใช่ศรผู้นี้เห็นเพชรเรียกอยู่เมือง เห็ดยังเนาะเดือนนึงหลายาไดก็พอได้อีกเพอะเป็นเงน้องเตนคือบอกว่าอย่งนี้เต้นเต้นเนาะื่อแตนหรอวะโอ้วาอย่งนี้ิเอนกระดิใครียังบอกพอถือเลยเนาะเป็นนั่นแะดีใจว่ามันนี่เข่ากับเข่าน้ำซัมปลาซี่เจ้าก็ขาดคืนอยู่บ่ ออขาดอยู่เนาะอืมขาดแต่เดือน6เดื7เดือน7เออหาเงินซื้อกินบ่าเอดี๋ยวอยู่นี่จักปีด้เฮือหลังนี้อยู่นี่4ปีล4ปีเนาะเออคือว่าในนนทั้งหน้าเาดูดีเนาะทั้งหน้าแม่นๆๆทั้งัหลังหลังค่อยเข้ามาดูดีก็เลยแบบงหน้าบ่เป็นเอาเลยอนุญาตเนาะ กะเพิ่นกะคือวมาเนี่ยข้าวของเครื่ใส่หรือว่าพอพอห่มจะมีท่านี่บ่มีท่านี่ล้วก็ห่มมั้นะมุ่งนรก็มุ่งกับขาดบ่ขึ้นบ่เอากะมานี่ก็สิได้มบอันเครื่องให้นอกก็มีอยู่นะเอาละเดือขนมกับมีลายบอนแล้วให้เด็กน้อยถปเลยเอาละขนมให้น้องเด้อเดือยจบหนึ่ง แต่นี่มันมีพริกแป้งนัวนี่บ้างมันี่ก็ได้ละเกลือเด้อเพราะว่าลักๆเขากับกนหลายกัมีเกลือแป้งนัวเนี่ยเนาะชุ่มเจ้าไปอันเหวียกเห็ดไดเหตุการกับป้าลูกอยู่ชองคนแบบนนี้บะ อยู่2คนบังเทืออีนี่ก็บ่ได้ลงเรียนนี่คนเอาน้อเออแลเหว่าพูนี่เป็นลูกกกบ่บ่เป็นลูกลูกอันนั้นจิชองจชองอเลยๆกกใหญ่ๆก็น้องแตบ่่0ปีแล้วเอาคือไปอยู่นําเพิ่นดอกผู้ใหญ่นําเนาะสิได้อันวนมือวนตีนไปไ โอ้ยฉันเจ้าเคยไปไทยบ่ติดเขาเลยแหละช่องสเดือนนะบ่ไดเฮิ่งไปบอไดเฮิ่งแล้วกับบอดลูกตาตอแล้วกับบได้ไปนึงไดลูกหลายคนขอขออนุญาตถามแล้วแบบสี่คนนี่พอแล้วบ่บเนี้ยพอแล้วบ่ยังเดียมกุ้มเนาะลูวนอยากได้ผู้ชายบ่เลยจังเลยอ๋อไปอยากไดมันจะลายอี๋อันนี้อันนี้อันนี้ไปใช้อู้บ่าอันนี้ คือเอาผัดถุงหมั่นเอาวะโอ้มมีผ้าห่มผ้าปอกผ้าเป้ด้วยเอาผัดถุงใช้เฮ็ดอู่ให้ลูกเอามันคือขาดได้ใั่ไหมคนนีญา่ให้อ้ายแก่ได้ปะแต่เฮาสิเอาอันนะไปเยี่ยมมึงอยู่มันนอนจ้า แต่ว่าเวลานอนน่อย่งก็คือเจ็บหลังมีชนะชะนอนอย่างบ่มันกะเอ็นนะเงินกเอ็นนะี่นังเตียว่าบาน้าหนังอ่หน่กว่าทางไหนน่ะว่าวในนี้น่ะมันนั่นคือบอกก่ก่งเนเนาะก่งได้มนน่นนากะให้ทางขอบครัวเพล่นข้อคมอขอบใจทางผู้ใหญ่เด้อ โดยโดยกะันมีเงินอยู่เนาะฮ0สิบพันกีบกะไว้ให้น่องซื้ออยู่ซื้อกินได้ละเด้อกะเป็นเงินทาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะจะชได้มอบให้น่องเลยเนาะโอ้โหจะแบ่งปันก็ได้เนาะน่องๆก็ให้น่องเต้นได้ก็ได้เนาะ เอาลงเห็นให้ได้ๆให้ได้ๆโดยก็ให้น้องจื้อไว้เด้อเวลาผู้ใหญ่เพิ่นเอาสิ่งเอาของให้ต้องนบต้องไหวก่อนเด้อโดยเออเมื่อนั้นนะเออเออมีแต่เออเด้อโดยจื้อเด้อบบนี้ค่ะแก่ญาติน้อคือว่าในบทีเนาะเหมืนกับโบเคยเห็นนะนะแต่ทางพ่อทางแม่ก็ยังว่าแปลกใจอยู่เลยมือนีนเนาะแปลกใจ เปมาเอื่นนแปลกหนานะคนบาคนแปลกหนาจังมาทางใดเนาะกับบต่เิ้แนเมื่อด้เหรนน้องเ่นมือไหรมไขาจับไปกับโบเมื่อได้หนิเนาะเบรบ้านไม่เป็นันแถวเจ้าหนังนี่เบบ้าดีบดเนาะดีดีแต่ชางซีนอนนัวเลยนอนมาได้โอ้เช็คหเบล Có nhanh nhát, anh thai roblox, nầy bát, này bóng, này, này hương, đó. Đấy. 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 Ở, ngân để này Oh, ngân tay, đi, đi, đi. Han chị, bóng, đi, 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 เป็นปองเป็นน่นพร่นเนาะบอนอยู่พื้นมันเ,เป็นเป็นไม่กลมบ่ไม่กลม,ม,มไม่โอ้เดี๋ยวห้องไม่กลมน,ำน้ำเนาะโอ้เป็นไม่กระเพาะฟ้าเท่นี้เนาะ โอเคพูดนะมุ่งมานเพิ่งกระขัดไปแล้วเนาะกะมุ่งกระดางเดียวนี่บอโอกระแม่ดางหนึ่งตกอยู่สี่ห้าร้อยบาทพมเด็เขไล่เงินบาทโอ้ยเงินเพิ่นกระโยหล่าก็อยู่ได้เนาะตัวก็เหยียบไปเหยียบมากรบพยานเดิองดางเนาะนี่เคยเคยแบบดน่อยลโลกนีลมป้องวะ ลมแต่ละเทือก็ลมปังอนนัเทือก็ตีมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องครอบครัวเพิ่นกอยู่กันอยู่อ่า5คนเนาะค okay. เอาอันอนี้ลืมเบิ่งได้นี่ทางนอนได้บ่นี้น่ะทางนอนเลยเออทางัวมันาเจ้านอน่บ่เียบ่นอนจ้ะบ่นี่นอนอยู่พี่บ่ลุ่มพี่อืมตัวเป็นฮูน่ะบ่ได้ดึงขึ้น สมมติว่าใส่นี่ไม่เป็นจะเพนนี่น,นะตีมาได้เนาะ <c ười> <c ười> โอ้ก็ได้เพนอยู่เล้กะก็กวงเตอะอยู่โอเคสนา จ้ะผู้น่อยนั่นอยู่จกปีเลยผู้น้อยนี่มีไปีแหละเตเียนเก่ากายชื่อชื่อยังไงน้องน้องเนี่ยมีเจอัลไทยไทยวันอัลไทยยวัน ขออนุญยากถามเมื่อนั้นนะเราก็ได้ถามน้องไปแล้วว่าน้าในหรือว่าไฟการไฟเอ็ไฟฟ้าแบบนี้ใช่หรือใช้น้ามในมีมีเตายางเอาเหมือนกับเตายางาไฟอ่ะไอ้เตาตายเอาน้านหน้ากินน้ำน้องไปเลยหน้าฝนน้าธรรมดาหน้ามสะอาดนะเนาะ แต่ยูน <invent ories> ี่ก okay. ็เป็นดินของเจ้าเองโดยตรงเลยมั้งเนาะดินพ่อแม่เองคนให้เลยเนาะคือคือหมูแก่เพิ่นกินแน่อยากกินอยู่จะแก่ให้น้องเนี่ยล่ะผู้น้องเนี่น่่อนนี้ะมอมอนี่แบบเอื้อยผู้นั้นแบบผู้น้องแบบใหญ่กว่าเนาะกินนมนี่นะตีนมแม่ตเกินเอาคือว่าอีสัตว์คุณเก่าเจ้าน้คนเก่าเจ้าน้อคนเนี่ยกินนมแม่เจ้าขุนไห่กินนมผุนใช มันมีเงินใช้ซื้ออีกโอ้เว้ยเราเรไม่ได้เหนื่อยว่าปกติบ่าหน่อยดีเลยเนาะนั่นแหละเนาะก็โอเคทางทางเฮาก็จะได้โคตรกบก่อนเนาะว่าเอเเนาะพราะว่าช่วงนี้มันก็ข้าแล้วเนาะกัเฮาก็มาน้มกันก็คือว่าแหละใส่เวลาได้บ่นได้ทีก็โอเคโอเคแต่นั่นแหละเนาะ ส,สบายดียด้อดยอเด้อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนซานอันเป็นเพื่อนเนาะเพื่อนเราเนาะบนอยู่อาศัยก็กะสมควรเพื่อนเพื่อนเนาะเนาะเพื่อนก็อะไข้างหน้าก็คือว่าเดะอยู่เนาะตรงข้าวเพื่อนก็ประมาณนี้เพื่อนเพื่อนเนาะส่วนข้างหลังเนาะ ส่วนข้างหนังก็ประมาณนี้พี่นนองโอเคเนาะโอเคพี่นพี่น้องเนาะหลังจากที่ชาวนวลหมอะเข่าได้กะเสียเสียผู้เสียผ้าได้เนาะเ้องพี่น้องเนาะกะทางนอกพึ่นกะทางพ่อทำแม่เพึ่นกะบ่หูเนาะกะงงคือกันพี่น้องทางเฮากะมาแบบสุขเสริญแบบสะพ้ายกันเลยเนาะ กับเพิ่งกับวันนั้นกับมีแต่ลูกสาวของเพิ่นเนาะแต่ส่วนพ่อเมย์เพิ่งกับบังฮัพหูน้ำเนาะผมพี่น้องก็คือว่าเพิ่งกับไปเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานของเพิ่นหะแหละเนาะเพิ่งกับไปอยู่บ้านอยู่อยังเนาะผมพี่น้องกระทั่งที่นีสรางน้องกับขอขอามขอบขดใจทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เข้ามาสวยครอบครัวของน้องแต่เนาะผมพี่น้องเนาะก็ขอให้อ่าจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพ่อผมพี่น้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนา กับมือนี้สานวนก็สิได้ขอตัวดากอนพ่อแม่พี่น้องไว้พ่อสานวนคิดหนะขอเก่าคุ้มาสบายดี